แชมพูนี่ทำจากอะไรครับ
แชมพูทำตอนนี้มันมีสมุนไพรแชมพูนะมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ดีที่สุดก็แชมพูก็ย่านางกับบอระเพ็ด
คือพวกนี้เนี่ยพอลงน้ำไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอันตรายกับสัตว์น้ำใช่ไหม
เป็นจุลินทรีย์ไง ไม่มีฮะทดลองมาแล้วด้วยกรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาตรวจรับ
รับประกันเลยใช่ไหมฮะ
ก็รับประกันเลยเนี่ย
ที่บอกว่าทำยังไงให้คนในหมู่บ้านเนี่ย ที่บอกว่าแตกกันเป็น7กลุ่มทำให้เขาหันมารวมตัวกัน แล้วก็ฟังแล้วก็ ร่วมมือกันเป็นบูรณาการนะครับอันนี้มีเคล็ดลับยังไงหรือว่าอะไรที่ทำให้คนเปลี่ยนความคิดจากที่แตกกันมาจับมือกันได้ครับ
หนึ่งดูผู้นำก่อน
ครับ
คือผู้นำ ทุกชุมชนนะที่ระเบิดตัวเองไม่ได้เพราะผู้นำสักแต่พูด
ครับ
พูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำผู้นำต้องเป็นตัวอย่าง
ครับ
พอเริ่มทำกันตอนนี้เนี่ยพอเริ่มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราฟื้นฟูกลับฟื้นฟูกลับมี จากที่แตกกันก็รวมกันเป็นสายเลือดเดียว ก็ผมสอนคนเกาะพิทักษ์ให้ทำตัวเหมือนเกลียวเชือกอย่าแตกเมื่อไหร่แตกตายเมื่อนั้น
เห็นด้วยกับที่เขาบอกว่า ไม่ค่อยอยากให้คนมาครับเพราะว่าดูจาก ลักษณะเนี่ยเหมือนที่บ้านคือเป็นลักษณะของคนที่อยู่ตั้งแต่โบราณ แล้วก็ พออยู่แล้วมันก็จะรู้สึกพอคนมาเยอะมันก็เหมือนแบบถ้ามาดีๆเงียบๆไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่มันจะมาแบบโป๊งชึ่งอย่างนั้นนะครับปีใหม่ทีก็แห่ขนเบียร์กันเข้ามาไม่รู้ว่าตีตาโป่งอย่างเดียวถอดเสื้อ ตก พอหมดเทศกาลก็ไป แน่นอนขยะเต็ม
ที่ไหนมีไฟฟ้าที่นั้นมีกิเลสใช่ไหม
อ่า
ผมสั่งเลยกิเลสห้ามตามเสาไฟฟ้ามา ห้ามเด็ดขาดท่อประปาอย่างห้ามตามมา อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ได้แล้วก็ชุมชน คนแก่ก็อยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องรอเงิน500เนี่ยตามที่ไปช่วยเหลือว่าปลาอย่างน้อยๆเรามีสวัสดิการชุมชนเกิดขึ้นมาเด็กเรียนดีและยากจนผมจะไปใช้หมดไง เราจะอยู่กันนะและตอนนี้เรากำลังเริ่มสร้างทายาท ผมว่าต่อไปเนี่ย เกาะพิทักษ์จะยั่งยืนก็เรื่องสร้างทายาทกันไอ้เด็กเยาวชนทั้งหมดนะผมจะสอนตลอดเวลานะ เรียนไปหนังสือเพื่อประดับความรู้ ไม่จำเป็นต้องทำงานข้างนอกกลับมาทำงานตัวเองในการท่องเที่ยวก็ดาบสองคม
ครับ
มันอยู่ยังไงแบบเหมือนปลายเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนปลายตายไปแล้ว
อืม
พูดง่ายๆหลายๆแห่งที่เปิดการท่องเที่ยว มันก็ตายนะแต่ถ้าหากว่าเรามีกฎระเบียบของเราอยู่ ใช่ไหมและการท่องเที่ยวเนี่ยอย่าทำเป็นธุรกิจได้ไหม แค่เป็นอาชีพเสริมให้ชาวบ้านในกรณีได้ดูแลเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ผมกลัวมากนะเรื่องการท่องเที่ยวนำไปสู่ ความล่มสลายของชุมชน มันมีทุกแห่งแหละแต่เกาะพิทักษ์นะเรารู้กฎตรงนี้อยู่ไง ก็เลยสร้างกฎดักไว้ไง
ครับ
ดังนั้นการท่องเที่ยวบนเกาะพิทักษ์ผมให้เป็นอาชีพเสริมอย่างเดียว และดูแลทรัพยากรให้ได้บูรณาการร่วมกันให้ได้ผลประโยชน์ร่วมกันให้ได้ผลประโยชน์ต้องมีกันทั้งเกาะทั้งชุมชนต้องมีผลประโยชน์
จนถึงจุดหนึ่งถ้าคน เริ่มรู้สึกว่า มัน เขาแห่กันไปทำแบบช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติอะถึงจุดนั้นเขาถึงจะเริ่มทำครับ แต่ตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่า ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองเดี๋ยวก็กลับละมาก็ เออเดี๋ยวก็กลับละไม่ได้มองว่า ธรรมชาติมันเสียหาย มองว่าเออมาเขามาแวบเดียว เท่านั้นเองครับเพราะว่าการทำอะไรมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนี่ใครก็ชอบทั้งนั้นนะฮะมาถึงก็ไม่ต้องรับผิดชอบเสร็จแล้วกินเบียร์เสร็จก็โยนทิ้งเลย แค่นี้กลับแล้วไม่มีใครรู้ มันสบายไอ้คนมานั่งเก็บเนี่ย มันไม่สบาย ยกเว้นคนกลุ่มรุ่นใหม่ สนุกกับการเก็บขยะช่วยธรรมชาติอันเนี้ยจะช่วยได้แล้วมีคนแบบเนี้ยเพิ่มขึ้นมา แต่คนแบบนี้ก็จะถูกมองว่า เนิร์ด ไอเด็กชมรม ก็ อยู่อย่างนั้นแหละครับ
ชุมชนเกาะพิทักษ์ไม่เคยเอาเงินเป็นที่ตั้งนะ
ครับ
เราอยู่ยังไงเอาตัวความสุขเป็นที่ตั้ง คือให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญาของในหลวงด้วย
ครับ
ถ้าท่านยึดหลักเนี่ยชุมชนยึดหลักตรงนี้ได้ผมเชื่อนะ การท่องเที่ยวเนี่ยจะนำให้ชุมชนมีความสุขอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยๆการท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็ได้มาศึกษาเนี่ยนี่ก็ได้แลกเปลี่ยนวิถีชีวิต เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกๆเนี่ย การท่องเที่ยวให้ยั่งยืนทำยังไงทรัพยากรยั่งยืนด้วยนะต้องขับเคลื่อนตรงนี้ต่อให้ได้ และผมเชื่อว่าชุมชนเกาะพิทักษ์ต่อไป คิดว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครนะอยู่กันแบบพี่แบบน้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ธรรมชาติอย่าทำลายปลูกป่ามันใช่มั่ง
แต่อย่างในชุมชนอื่นที่อยากจะให้เขาดำเนินรอยตามเกาะพิทักษ์ครับแต่เกิดสมมุติว่าเรื่องผลประโยชน์ เกิดมีบ้านหนึ่ง ที่ได้ผลประโยชน์รวยอยู่บ้านหนึ่งแล้วก็เห็นแก่ตัว อย่างนี้เราจะทำยังไงให้ทุกอย่างมัน คลี่คลายได้
มันต้องถามผู้นำก่อนนะ ผู้นำเห็นแก่ตัวไหม
ถ้าผู้นำเห็นแก่ตัวเราจะทำยังไง
มันก็จบแล้วชีวิตนั้น
โอเคจบนะครับครับ
คนเราต้องรู้จักการให้เพราะในหลวงท่านตรัสไว้ตลอดเวลา ประเทศไทยการให้เคยมีไหม คนในประเทศไทยที่ต้องแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะการให้มันไม่มี
ครับ
ถ้าเรารู้จักการให้รู้จักให้อภัยกันเนี่ย นะชีวิตนะผมก็ขอฝากกันทุกคนก็แล้วกันให้เขาจะมั่ง
คือคนบางคนอาจจะกลัวที่ว่าเอ้ยพอไปแต่งอะไรมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติแต่จริงๆแล้วเราสามารถ ทำบ้านให้มันสวยงาม โดยไม่ได้ทำลายธรรมชาติได้ มันแค่อยู่ที่ไอเดียการปรับแต่ง คือแนวความคิดของที่เนี่ยดีตรงที่ว่า ฟื้นฟูแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอย่างเข้าใจและช่วยทำให้มันดีขึ้น ส่วนคนส่วนใหญ่พออยู่ก็อยู่ยาว กินของก็ทิ้ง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 อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นซึ่ง ที่เนี่ยจะต่างกับที่นั่นเพราะว่าเขาจะมีการแบบว่ารวมตัวกันเพื่อทำให้เกาะน่าอยู่ อันเนี้ยที่จะต่างจากที่อื่นซึ่งก็อยากให้เป็นตัวอย่าง ของชุมชนต่างๆที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ ตรงเนี้ยที่น่าสนใจแล้วอยากให้ แนวความคิดเนี้ยมัน แฝงไว้ทั้งประเทศไทยแล้วคนที่จะอยู่ต่างๆเขาก็จะได้แบบ ทำให้มันสวยทุกที่เหมือนโฮมสเตย์ทั้งประเทศเลยมันก็คงจะแบบ เพราะประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ไหมเน้นตรงนี้ให้แข็งแล้วเชื่อเลย เราก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง